ครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของ Olenia Olenia ดินแดนถิ่นกำเนิดและบ้านเกิดของเผ่าพันธุ์กวาง มีภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ทางตะวันตกของ Equestria โดยในอดีตนั้น Olenia ถือเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการค้าและกองทัพเรือเป็นอย่างมาก แต่จากการสิ้นพระชนม์กระทันหันของราชาเอลเดอร์ที่สองทำให้โจฮันเจลเรนได้ทำการเข้ายึดอำนาจและชิงบัลลังก์แทนเวลเวตรัชทายาทผู้ชอบธรรม ซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลให้ Olenia ตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอทันที เนื่องด้วยการต่อต้านและภัยคุกคามจากนอกประเทศ ที่ทำให้การเดินเกมทางการเมืองและการทหารที่ผิดพลาดแม้แต่เพียงก้าวเดียว อาจนำไปสู่จุดจบของชาติได้ ท่ามกลางเมฆหมอกมืดมัวที่ปกคลุมทั่วทั้ง Olenia ในตอนนี้ สุดท้ายแล้ว Olenia จะเตรียมพร้อมกับพายุพิโรธที่กำลังคืบคลานเข้ามาได้หรือไม่ ดินแดนแห่ง Olenia นั้น ถือเป็นดินแดนโบราณบนทวีปอีควินส์ของเหล่ากวาง โดยกวางเหล่านี้เป็นกวางที่มีความชำนาญด้านการเดินเรือ และการใช้เวทมนต์ในการติดต่อสิ่งลี้ลับทางธรรมชาติ หรือแม้แต่ทำนายอนาคตอันใกล้อย่างพวกเซีย สภาพภูมิศาสตร์ของ Olenia โดยรวมนั้นค่อนข้างที่จะหนาวและเต็มไปด้วยภูเขา แต่ก็ติดกับทะเล สภาพเหล่านี้บีบให้พวกกวางต้องออกทะเลเพื่อค้าขายหรือจี้ปล้นจากเมืองอื่น เพื่อหาเสบียงมาสะสมไว้ก่อนถึงช่วงหน้าหนาวนั่นเอง เหล่ากวางแห่ง Olenia นั้นได้รวมเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรกในช่วงปี สอง บี แอล บี ภายใต้การนำของพระราชา ฮาราดแฟร์เรอร์แห่งชวาแกลน พร้อมได้สถาปนาราชวงศ์เยลเซก ที่สืบทอดต่อกันมาถึงปัจจุบันร่วมพันกว่าปี และการรวมตัวของเหล่ากวางนี่เองทำให้การออกปล้นหัวเมืองตามชายทะเลทางตะวันตกของ Equestria นั้นหนักขึ้น แต่ในท้ายที่สุดช่วงปี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เอ แอล บี การออกปล้นทางทะเลก็ได้จบลง หลังจากที่เจ้าหญิงเซเลสเทียได้ทำการลงสัญญามิตรภาพกับเหล่ากวางเพื่อยุติการปล้น แต่เปลี่ยนเป็นการค้าขายกระชับสัมพันธ์แทน แต่การทำสัญญาเหล่านี้ก็ทำให้กลุ่มชนชั้นขุนนางและนักรบไม่พอใจ ทำให้ฮัชกาวชื่อ โฮฟเดลิกสัน ได้รวบรวมเหล่าชนชั้นกวางที่ไม่พอใจ แล่นเรือออกไปทางตะวันตก ออกจากเมืองท่าซักระเพื่อแสวงหาดินแดนใหม่ ซึ่งก็มีทั้งกลุ่มที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ออสตาแลนด์ หรือไม่ก็เข้าลุกรานเหล่ากวางแห่งแคว้นฮินเดีย เพื่อก่อตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นมา ต่อมาในปี เก้าร้อยห้าสิบสอง เอ แอล บี ภายหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมใน Equestria Olenia ก็ได้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมตามกันมา ทำให้มีการตั้งโรงงานและบริษัทต่างๆมากมายขึ้นในช่วงเวลานี้ และนั่นเองก็นำไปสู่การตั้งบริษัท โลเกีย ในปี เก้าร้อยหกสิบ เอ แอล บี ซึ่งผลิตภัณฑ์จากโลเกียนี่เองก็จะเป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งโลกของ Equestria at War ว่าโดดเด่นในเรื่องการผลิตวิทยุและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถึกทน ต่อมาในปี เก้าร้อยหกสิบสอง เอ แอล บี ราชาเอลดาที่สอง ได้ยุติการเคลื่อนไหวของกลุ่มศาสนาจักรอย่างเป็นทางการ ภายหลังจากที่กลุ่มศาสนาจักรได้ทำการประกาศสงครามศาสนา เพื่อทำการรุกรานและกำจัด Changeling แต่กลับพ่ายแพ้กลับมา ในปี หนึ่งพันหนึ่ง เอ แอล บี ราชาเอลดาที่สอง สิ้นพระชนม์อย่างเป็นปริศนา ในสภาวะสุญญากาศทางการเมืองนี้เอง โจฮานผู้เป็นบุตรนอกสมรส ได้ทำการชิงบัลลังก์จากการสนับสนุนโดยกลุ่มผู้นำทางศาสนา นายทุนผู้ฉ้อฉล และขุนนางผู้โลภมาก ทำให้เจ้าหญิงเวลเวตรัชทายาทผู้ชอบธรรม ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ Equestria Olenia ภายใต้การปกครองโดยโจฮานนั้น จึงค่อนข้างที่จะขาดเสถียรภาพ ทั้งยังมีความกดดันจากเกมการเมืองจากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนเวลเวต กลุ่มศาสนาจักร กลุ่มขุนนาง และกลุ่มนายทุน และที่แย่ยิ่งกว่านั้น คือการรวมตัวของเหล่า Changeling ที่ได้กลายเป็นภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่ของ Olenia อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตาม ความเปลี่ยนแปลงและการปะทะจะต้องเกิดขึ้น แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดนั่นเอง ครับ และสำหรับ Olenia นี้ก็จะถือเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆเลยนะที่มันมีคอนเทนต์มาตั้งแต่เริ่ม ซึ่งถ้าย้อนไปได้นี่ก็ ห้าปีกว่าได้แล้วมั้งเนี่ย ซึ่งสำหรับ Olenia นี่คือเริ่มมาเราก็จะมีเป็นใน National Spirit อยู่สองอย่างก็คือ Corrupt Government แล้วก็ Rising Dissent ซึ่งมันเป็น debuff ที่ค่อนข้างจะแย่หน่อยทำให้ประเทศ Olenia เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอ แต้มการเมืองค่อนข้างจะจะได้น้อย ซึ่งสำหรับในตัว Olenia นี่ก็จะมีในส่วนของ focus tree พิเศษก็คือเป็นในส่วนของเทคโนโลยีของพวกกวาง ซึ่งโดยรวมแล้วมันจะมีเป็นโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการการต่อสู้บนเออบนภูเขาบนน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ บนอากาศหนาว พวกกวางจะค่อนข้างชำนาญมาก แล้วก็ไหนจะเป็นการเออผลิตกองทัพเรือหรือความชำนาญด้านทัพเรืออีก ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งเลย เพราะว่า Olenia นี่ก็ถือว่ามีกองทัพเรือที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งอยู่นะจะมีตัวนายทัพเรือที่ค่อนข้างจะถือว่ามี trade ที่ค่อนข้างดีอยู่ในช่วงต้นเกม คือถ้าเราบริหารดีๆนี่คือเราจะสามารถยันกับกองเรือดำน้ำของทาง Changeling Land ได้ และอีกอย่างที่สำคัญเลยคือหลังจากที่มีอัปเดตใหม่ในส่วนของ Equestria at War สองจุดศูนย์ นี่ก็คือมันมีเรื่องของช่องเขาที่หรือพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ ซึ่งถ้าเป็นใน patch เมื่อก่อนก็คือมันเดินทางเข้ามาได้นะ มันมีมาแค่เป็นแค่ debuff ของส่วนภูเขาเท่านั้นที่ทำให้อาจเดินทัพหรือจัดการเรื่องเสบียงตรงนี้มันลำบาก แต่พอมีอัปเดตมาอย่างนี้ก็คือเราสามารถจัดแนวป้องกันได้ง่ายขึ้นมาก เนี่ยก็คือเนี่ยเรามีช่องแคบหลายช่องคือเนี่ยช่องที่หนึ่งก็คือช่องทางตอนเหนือตรงนี้ ยันกับทางในส่วนของแนว ระหว่างไอเมืองเมืองอิชามแล้วก็แนวแม่น้ำกับแนวเขาตรงนี้ได้เลยหรือแนวที่สองก็ สามารถยันกลับในส่วนของทางระหว่างสองช่องช่องเขานี้ได้โดยใช้ในส่วนของแม่น้ำเป็นตัวกั้น หรือถ้าแนวที่สามก็คือในส่วนของตรงนี้ ก็ระหว่างเมืองท่าตรงแถวตรงนี้ก็ได้ ระหว่างเวลเวตกับออสโค อืมลืมบอกไปสำหรับพวกกวางตรงนี้นี่คือมันได้แรงบันดาลใจเวลาก็คือจะมาจาก ในทั้งเออส่วนของทั้งประวัติและภูมิศาสตร์จากทางประเทศในแถบทางพวก เออพวกทางเหนือเฮออย่างพวกนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์พวกนี้ ก็อ่าอย่างเห็นไหม <laughs> นายพลคาร์ลกุสตาฟแมนเนอร์ไฮ ก็คือได้แรงบันดาลใจจากนายพลตัวจริงสมัยสงครามโลกที่สองเลยก็คือในตัวของ นายนายพลแมนเนอร์ไฮม์ กุสตาฟแมนเนอร์ไฮม์ ที่ เป็นรัฐบุรุษของฟินฟินแลนด์ในช่วงสงครามโลกที่สองนะในช่วง สงครามหน้าหนาวระหว่างโซเวียตกับ ฟินแลนด์ เนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาโดยตรงเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับใน patch ก่อนนี่หรือในเวอร์ชันก่อนนี่คือการตรึงแนวนี้เราจะทำได้ก็คือแค่ในยันในส่วนของตรงช่องแคบตรงนี้ คือการได้แค่ ส่วนของ คาบสมุทรเดียวในพื้นที่เดียวคือตรงนี้ระหว่างที่เรารอสะสมกำลังเพื่อที่จะทำการตีโต้กลับ แต่พอมาแผ่นนี้เนี่ยก็คืออ่ะถ้าเราเล่นเป็นชิงเจลิงแล้วบุกเข้ามาเนี่ยอาจจะบุกลำบากหน่อยถ้าไม่ได้เล่นตรงตามประวัติศาสตร์นะเพราะกว่าจะยึดได้เนี่ยคือเสียหายหนักกว่าเดิมมาก ขณะที่ฝ่ายของ Olenia นี่ก็เล่นง่ายขึ้นเยอะมากเพราะว่าคือเราสามารถตั้งแนวป้องกันแบบถอยๆยันมาหลายแนวได้เลยเพราะมีแนวเนี่ยแนวเขาเนี่ยคอยป้องกันให้ แล้วไหนจะทัพเรือเราเนี่ยก็คือก็ เราเรามีทัพเรือแข็งแกร่งอยู่แล้วคือขอแค่ระวังเรือดำน้ำให้ดีนะแล้วก็สามารถคือยันได้ยาวๆจนกระทั่งแบบรอจนชิงเจลิงมันเริ่มอ่อนแอหรือมีช่องจุดไหนช่องว่างแล้วก็จะยึดไล่จากทางตอนเหนือขึ้นไปหรือ จะรอแบบ เออใช้ตามโฟกัสสะสมกำลังก็ได้ สะสมกำลังจนกว่ามันเราจะเข้มแข็งพอที่จะตีโต้ ต่อมาก็มาเรื่องสายการเล่นเลยแล้วกัน สำหรับสายการเล่นนี่คือมันจะแบ่งเป็นสองสายใหญ่ๆนะก็คือเป็นระหว่างฝ่ายของการต่อต้านกับของตัวโจฮานกับฝ่ายที่ Cut the Crush the Resistance ก็คือกำจัดพวกฝ่ายต่อต้าน ซึ่งอามาอันแรกเลยแล้วกัน สำหรับใน Oppose the King นี้ก็คือต่อต้านต่อต้านตัวกษัตริย์นี้ก็จะมีสองสายคือ The True Queen กับ The Great Strike สำหรับ The True Queen นี้ก็คือเราก็จะพยายามที่จะ เออสะสมกำลังแล้วก็ หาแนวร่วมในการที่จะกำจัดในตัวของ King โจฮานออกไปแล้วก็เอาตัว Queen Velvet ที่ ที่เป็นทายาทที่แท้จริงกลับคืนสู่บัลลังก์ซึ่งตรงนี้นี่ก็จะมีสงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองที่จะเกิดขึ้น ซึ่ง อันจริงก็คือเราก็ชนะอยู่แล้วเพราะเรามีฝ่ายสนับสนุนและกองกำลังค่อนข้างเยอะเล่นไม่ยาก แต่ที่สำคัญคือคือเราต้องทำ ทำโฟกัสในแข่งกับเวลา จนกว่าเราจะได้คือสามารถดึง Equestria มาเป็นพวกได้ และต้องทำให้ทันก่อนที่ Changeling Land จะบุกเข้ามา เพราะไม่งั้นนะคือเราอ่วมแน่ เพราะเราเราเพิ่งเจอสงครามกลางเมืองมาแล้วก็มาเจอกับ Changeling อีกเนี่ยยาก แต่ถ้าเรามี Equestria ช่วยเนี่ยอย่างน้อย คือยังสนับสนุนกันได้อยู่ เราเราจะช่วยร่วมกันสร้างแนวป้องกัน แล้วก็คืออะเราอาจจะเป็นฝ่ายรับ แล้วก็ Equestria เนี่ยเป็นฝ่ายที่บุกเข้าไป เพราะ Equestria ยังไงคือมันก็มี ในส่วนของกำลังพลสำรองที่ค่อนข้างเยอะกว่าเราเยอะอยู่แล้ว แล้วไหนจะอุตสาหกรรมที่มันใหญ่กว่า ถึงแม้จะเป็นช่วงต้นเกม แต่ว่าถ้ารวมกับที่เราเป็นคอยรับ แล้วก็ Equestria เป็นตัวรุกเนี่ยก็ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะ Changeling Land ช่วงแรกนี้ก็คือยังไม่ได้เข้มแข็งมาก มันมันมาเข้มแข็งก็เพราะได้จากอุตสาหกรรมจาก Olenia นั่นแหละที่ทำให้มัน มีเริ่มเป็นภัยคุกคามมานะ อ่าและสำหรับสายที่สองเลยคือ The Great Strike ซึ่งสำหรับสายนี้นี่ก็จะมีผู้นำเป็น คูเรโลซิโรลา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายสังคมนิยม ซึ่งตรงนี้นี่คือเราก็จะได้ Stallion Guard มาเป็นตัวช่วย ในการ support ในทั้งสงครามการเมืองแล้วก็การต่อต้านกับ Changeling ซึ่งตรงนี้นี่ถ้าเราได้ ตัว Stallion Guard มานี่ก็จะถือว่าค่อนข้างช่วยได้เยอะเลยในการยัน ยันกับตามแนวหน้าหรือช่องแคบต่างๆนะเพราะ Stallion Guard มันมีในเรื่อง ในเรื่องของรถถังที่ค่อนข้างจะ ดีเลย แล้วก็กองกำลังที่ถือว่าเข้มแข็งพอสมควรในช่วงต้นเกม คือ มันสามารถพอปะทะสูสีกับ Changeling Land ได้อยู่แล้วบวกกับกำลังของเรา คือ เอ ไอ มัน เอ ไอ ของ Stallion Guard เนี่ยมันจะคอยทำหน้าที่คือช่วยช่วยป้องกัน แล้วก็แค่พยายามเอากองกำลังของเราเนี่ยพยายามเข้า ล้อม ไล่ล้อมทีละทัพทีละทัพของ Changeling Land ไปเรื่อยๆ จนกว่ามัน มันจะอ่อนแอไปเองแล้วเราค่อยตีกลับ แล้วจากนั้นก็คือ นี่แหละก็ เราก็จะเป็นพันธมิตรกับ Stallion Guard โดยตรงเลย ซึ่งอันนี้ถ้าจะให้สนุกนี่ผมแนะนำว่าไปปรับให้ Stallion Guard มัน เป็นในส่วนของ ผู้ผู้นำคือเป็นในส่วนของ Sinister ก็ได้ อันนี้ก็จะสนุกไปอีกแบบ อันนี้คือผมแนะนำนะ อ่ะและสำหรับส่วนในสายของการปราบผู้ผู้ต่อต้าน ตรงนี้นี่ก็จะมีเนี่ย Procreate the Noble ก็คือเป็นสายของโจฮานที่โจฮานพยายามร่วมมือกับพวกบรรดาขุนนาง ในการคือสร้างสร้างความสงบสร้างความมั่นคงในประเทศ ซึ่ง ตรงนี้นี่ก็คือโจฮานมันก็จะ เออก็ร่วมมือกับขุนนางไปเรื่อยๆจนกว่ามันประเทศมันจะมั่นคง แล้วพอมั่นคงแล้วมันก็จะสืบต่อราชวงศ์ต่อไปอีก ซึ่งในสายตรงนี้นี่ก็จะมีสิทธิ์ที่พอหลังจาก เราเล่นไปได้สักระยะหนึ่งก็จะมีการส่งต่อ คือส่งต่อราชบัลลังก์ให้กับตัวลูกชายของโจฮานก็คือเจ้าชายแมน แมติอัส หรือถ้ามาอีกสายหนึ่งเลยก็คือสายของศาสนา ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวอาเชอร์จากอเดียโจวา ที่เป็นผู้นำทางศาสนาจักรที่จะทำการกำจัดเอาพวกเออพวกนอกรีต heretic แล้วก็ จากนั้นก็จะมันก็เป็นสายหัวรุนแรงเออก็คือก็ก็จะเริ่มทำการ มีการแนวคิดการการเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์อ่าสงครามทางศาสนา ในการที่จะฟื้นฟูวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของพวกกวางไวกิ้งพวกนี้ แล้วก็ รับการลุกลานไอ้ลุกลุกลานของตัวเชงเจลิง รวมถึง Equestria ด้วยเช่นกัน ซึ่งอันจริงคือสำหรับทั้งสองสายนี้นี่ก็คือมันจะมีแนวทางนะก็คือระหว่างที่จะสมยอมเป็นพวกด้วยกับ เออ คอยตั้งรับจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ซึ่งถ้าเราสมยอมนี่ก็คือเราก็จะเป็นประเทศลูกไล่ของเชงเจลิง แล้วหลังจากที่สงครามจบลงแล้วนี่เราก็สามารถขอดินแดนส่วนแบ่งได้แต่คอนเทนต์มันก็หมดแค่นี้ ก็คือเราเป็นแค่ลูกไล่ที่อาจจะได้แค่ดินแดนส่วนแบ่งซึ่งโอกาสก็ค่อนข้างจะน้อยมาก หรือหรือถ้าเราป้องกันเชงเจลิงได้นี่ก็มันก็จะเน้นเป็นโฟกัสคืออ่ะอาจจะ มีการรอรอให้เข้ามาหรือว่าเราจะโจมตีไปก่อน ซึ่ง อันนี้ไม่ว่ายังไงคือถ้าเราจัดการเชงเจลิงไปแล้วมัน คือถ้าเรามาสายโจฮานนี่มันก็แค่นั้นแต่ถ้าเรามาสายของศาสนานี่ก็ยังพอมีสิทธิ์ทำสงครามกับ Equestria อยู่ ซึ่ง มันก็แล้วแต่นะว่าจะเล่นเนื้อหายังไงทางไหนเพราะโดยรวมแล้วของ Olenia นี่คือ ตัวเนื้อเรื่องตัวคอนเทนต์มันยังไม่อัปเดตเพิ่มจากจากเดิมเท่าไหร่ เพราะมันก็คอนเทนต์แค่นี้อาจจะต้องรอ patch ต่อไปที่จะจะให้มีอัปเดตเพิ่มเติม อ่าหรือถ้าอันนี้ถ้ารับสุดยอดเลยก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ Olenia ก็สามารถมีสิทธิ์ไปได้ ซึ่งอ่ะดูตอนแรกอาจจะงงใช่ไหมทำไม Changeling Land เนี่ยถึง ยึดกับ Olenia ไปแล้วแล้ว Olenia มันจะเล่นต่อยังไงล่ะ ก็คือ นี่ถ้าถ้าเราเล่นเป็น Changeling Land แล้วเราเล่นเป็นเป็นในฝ่ายของทอแลกแล้วถ้าเราชนะสงครามกลางเมืองแล้วก็ช่วยในทางของ Olenia ในการ ต่อต้านตัวโจฮานแล้วก็นำเอาควีนเดเวตขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยเราจะมีสิทธิ์ที่จะรวมมันจะมีโฟกัสที่ จะให้เรารวมรวมทั้งสองชาติเข้าด้วยกันได้อยู่เนี่ย ก็ตามนี้เลย ซึ่งมันก็เลยเรียกว่าเป็นพันธมิตรกับขอแต่งงาน ใช่แล้ว ก็เป็นอีกคู่จิ้นหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลย ซึ่งถ้าหลังจากที่ทั้งสองประเทศนี้รวมกันแล้วนี่ก็จะมีให้เลือกว่าใครจะเป็นผู้นำซึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า จะมียังไงบ้าง อ่าอันนี้ก็มาแล้วก็คืออ่าในระหว่าง ระหว่างความแตกต่างของทั้งสองประเทศในสุดราชนีเวลเวตก็ได้ตัดสินใจที่จะรวมเข้ากับเชงเจลิงแล้วก็กวางเข้าด้วยกัน ภายใต้การปกครองโดยของ ของทั้งสอง และตอนนี้นี่ก็จะเป็นการเลือกว่า ระหว่างตัว ไกเซอร์ทอแลกไกเซอร์ทอแลกกับตัวเชงเจลิงนี่ก็คือใครจะเป็นผู้นำในส่วนของ Olenia Changeling Commonwealth ซึ่ง อันจริงถ้าเอาให้ถูกก็คือต้องเป็นในส่วนของ ทอแลกแต่อันนี้อ่ะเอาเป็นเวลเวตแล้วกัน อ่าแล้วก็นี่ก็ได้ธงมาใหม่แล้วก็เป็นเวทที่ขึ้นนำ แล้ว โฟกัสเราก็จะแต่โฟกัสเราจะเป็น Changeling Land ซึ่งอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนได้ว่าอาจจะเป็น เอาทั้งของพวกกวางแล้วก็พวกเผ่า Changeling ได้อยู่ อ่าแต่นั่นแหละก็คือสำหรับคอนเทนต์ตรงนี้นี่ก็ จะเป็นในในส่วนของเราเป็นผู้ เอ่อเป็นพระเอกตบผู้ร้ายแหละ ก็ตรงนี้นี่ไม่ว่าจะทั้งถ้ามีประเทศไหนในทวีปอีควินที่ เอ่อ สร้างเอ่อก่อก่อในส่วนของเรื่องของความตึงเครียดเนี่ยก็เราจะสามารถประกาศสงครามได้ หรือถ้ามันเป็นประเทศของฝ่ายตัวร้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซอมบราทั้งลูน่าทั้งดีเบเกอร์หรือทั้งถ้าตัวเป็น ซินิสเตอร์เซรอฟเนี่ย คือเราจะสามารถประกาศสงครามได้เลย เราเราจะเป็นเราจะเปลี่ยนจาก Changeling ที่แต่เดิมเนี่ยเป็นผู้ร้ายใช่ไหมแล้วก็จะ กลายมาเป็นพระเอก ที่คอยแบบนำความสงบสุขมาสู่อีควินส์หรืออาจจะรวมไปถึงเออทวีปอื่นด้วยก็ได้ ถ้าเราอยากจะเล่นไปอย่างนั้นนะ <laughs> เอาละครับสำหรับเนื้อหาโดยรวมแล้วก็ประวัติโดยคร่าวๆของ Olenia เนี่ยผมก็มีเท่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ถ้าใครมีคำถามหรืออยากจะสอบถามหรืออยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมนี้ก็ลงได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ สำหรับตรงนี้นี่ถ้าข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือติดขัด หรือผมผิดพลาดยังไงนี่ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ